วันนี้ทิวจะเดินทางไปมอกรุงเทพเพื่อจะไปงาน Open House สองพันยี่สิบสี่ ได้ไปดูมหาลัยและสาขาที่อยากเข้า การไปครั้งนี้จะพิเศษมาก เพราะทิวได้เตรียมเสื้อกะเหรี่ยงที่จะไปมอบให้ไป SPD ในงานเสวนาที่มอกรุงเทพ และแถมไปหาแก๊งสกิททีวีในงาน Intel Gamer Day เราไปดูกันว่าการไปครั้งนี้จะประสบความสำเร็จไหม ไปดูกัน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HelloTiw นะครับทุกคนกับรายการ Hello Vlog นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสไปที่มกรุงเทพนะครับจัดกิจกรรม Open House สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ผมจะไปวันนี้ก็จะมีพี่ Sprite SPD มาด้วยนะครับทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะครับงานที่สองก็จะเป็นงาน Intel Gamer Day นะครับก็จะได้เจอพี่เจมส์สกิททีวีพี่บูม โอ พี แซด นะครับแล้วก็พี่ๆอีกหลายท่านเลยนะตอนนี้เราอยู่ในเวลางานนะผมยังไม่ได้เลิกงานนะครับต้องรอให้ถึงเวลาเลิกงานแปดโมงเช้าก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็แปดโมงเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถที่ Market Village กันเลยครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับสรุปสายทุกคน เพราะว่ารถรอบแปดโมงไปแล้วนะตอนนี้ก็เป็นรถรอบของแปดโมงครึ่งอะทุกคนผมกลัวจะไม่ทันนะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายอินเสิร์ตมาให้ดูนะทุกคน Let's go ผมก็ถึงที่หมอชิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่มอกรุงเทพเลยนะครับ
A few moments later.
แดดโคตรร้อนเลยสุดจริงตอนนี้ผมก็เรียกรถไว้แล้วนะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งรถต่อจากหมอชิดไปที่มกรุงเทพเลยทุกคนโอ้ยผมเหนื่อยมากเลยอะ นั่งมาจากหัวหินเที่ยงสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับเราเพิ่งออกจากหมอชิดเองงานเสวนาของพี่สไปซ์นะครับก็คือตอนบ่ายโมงตรงนะทุกคนเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้เจอไหมครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบเอ็ดแล้วเราเพิ่งออกเดินทางจากหมอชิดเอง จะไปงานสัมมนาพี่สไปที่มกรุงเทพตอนบ่ายโมงทันไหมทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ทิวด้วยนะครับ Let's go
ถึงมกรุงเทพแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปห้องปองทิพย์สามนะ เรามาคนเดียวเรายังไม่รู้ทางเลยนะทุกคน
ตอนนี้ทิวก็ได้ถึงมกรุงเทพแล้วทุกคน แต่ทิวไม่รู้ว่าห้องปองทิพย์สามต้องไปทางไหน ทิวจึงได้สอบถามพี่ๆแถวนั้นดูครับทุกคน
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนเรารู้ที่แล้วเนี่ยเราจะเดินไปที่ปองทิพย์สามนะครับคนอย่างเยอะอะ
ทิวอยากบอกคนดูว่าระหว่างที่ทิวอยู่ในมกรุงเทพจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างดังมากนะครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปชมคลิปต่อเลยครับทุกคน
นี่ทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศครับ โอเคทุกคนเราถึงปองทิพย์สามแล้วครับสวัสดีครับเข้าไปได้เลยป่ะครับ ต้องรับบัตรคิวด้วย ยังมียังมี พี่เขาแจ้งว่าบัตรคิวหมดนะครับทุกคนทิวเนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ทิวก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าทิวเนี่ยมาสายมากๆเลยเพราะงานเสวนาเนี่ยเริ่มตอนบ่ายโมงนะครับแต่ทิวเนี่ยมาตอนบ่ายโมงครึ่งเลยนะครับทุกคน แต่ก่อนที่ทิวจะเข้างานเนี่ยทิวได้ทักหากับทางเพจของคณะ ซี เอ็ม เอ็น ไว้นะครับทุกคนว่าทิวเนี่ยอาจจะมาช้าจึงขอความอนุโลมพี่ๆเขาเนี่ยให้ความใส่ใจกับน้องๆที่สนใจคณะมากเลยนะครับทุกคนคุยกับทิวดีมากเลยนะครับทิวจึงได้ยื่นแชทที่ทิวคุยไว้ให้กับพี่เขาเนี่ยดูนะครับแล้วพี่เขาก็บอกให้รอแป๊บหนึ่งสักพักครับทุกคนก็มีพี่คนหนึ่งเดินเข้ามาบอกครับว่าน้องคนนี้ที่คุยไว้แล้วพี่เขาเนี่ยให้ทิวครับไปต่อคิวได้เลยนะครับทุกคนทิวเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับทุกคนที่ยังมีโอกาสได้เข้าไปดูนะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆคณะ ซี เอ็ม เอ็ม และมกรุงเทพทุกท่านเลยนะครับที่ให้โอกาสทิวได้เข้าไปรับชมแล้วครับทุกคนและหลังจากนั้นนะครับทิวก็ได้เข้าไปรับชมงานแล้วนะครับทุกคน
ยูทูบเบอร์คนไทยคนแรก ที่ได้ไป collab ร่วมงานกับมิสเตอร์บีอีกด้วย เป็นยูทูบเบอร์ระดับโลกเลยนะคะคนนี้ ขอเสียงได้ไหม พบกับพี่สไป SPD ค่ะ อ่าเป็นไง เป็นไงเขาหล่อไหม
สวัสดีครับผม SPD นะครับผม
อะไรคือจุดเริ่มต้นของการทำยูทูบเบอร์ของพี่คะ
ก็อยากหารายได้อยากหารายได้เสริมไม่ทำก็ตอนแรกก็ว่าจะไปขายลูกชิ้น
อ่ะถ้าสมมติว่าพี่สไปไปขายลูกชิ้นเนี่ย น้องๆจะไปซื้อกับพี่สไปไหมคะเหมาไหม มีเท่าไหร่ให้ พี่สไปว่ายังไง
ระหว่างที่ทิวฟังเสวนาของพี่ไปก็ได้ความรู้และประสบการณ์อะไรต่างๆมากมายเลยนะครับทุกคนแถมยังมีกิจกรรมสนุกให้เล่นมากมายเลยครับเดี๋ยวทิวจะข้ามไปตอนใกล้เสร็จกิจกรรมเลยนะครับทุกคน
ก็อยู่
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอพี่ฟอสกับผู้จัดการของพี่ไปนะครับทุกคน
ก็ ว่า มาที่ผมไปเขาก็จองแบบ first class
ทุกคนตอนนี้กิจกรรมก็น่าจะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกับพี่สไปนะครับเฮ้ยเราอยู่ข้างหลังเลยไม่รู้จะเห็นปะ หลังจากที่จบงานเสวนานะครับทุกคนทิวเนี่ยมีของอยากให้พี่ไปนะครับก็คือเสื้อกะเหรี่ยงของทิวนะครับทุกคนทิวได้เข้าไปขอกับทีมงานแล้วบอกว่าอยากจะให้ของกับพี่ไปครับตอนแรกคำตอบที่ได้มาก็เหมือนเกือบจะโดนปฏิเสธนะครับทุกคนผ่านไปสักพักนะครับทีมงานก็เดินกลับมาหาทิวแล้วก็บอกว่าอนุญาตให้เข้าไปได้นะครับทิวเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้เจอพี่ไปอะครับเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมเริ่มทำ YouTube ผมอยากได้ประสบการณ์จากพี่ไปอะครับอยากเดินตามรอยพี่ไปพี่ไปพอจะแนะนำอะไรผมได้บ้างครับ
พี่แนะนำว่านี่ครับ บ้านน้องรวยอยู่แล้ว
ไม่
No! God, please, no! No!
ไม่พี่ไม่
น้องซื้อหลุยมาให้ผม
ไม่ไม่ครับเป็นแค่ถุง
ผมบอกว่าเอาถุงนี่เป็นแค่ถุง
เป็นแค่ถุงครับ
อุ้ยนี่จะเรียกถุงธรรมดาไม่ได้นะ
ผมเอา โหแค่ถุงครับพี่ไป
อุ้ยแค่ถุง
แต่เป็นแค่เสื้อผมมาให้
ฟอส ของจริง
ใช่อ่ะ
โอ้ยน้องเขาเอาเสื้อมาให้พี่เนมขอดูหน่อยคอลเลคชันอะไรคอลเลคชันใหม่
หลุย collab กับกะเหรี่ยงครับพี่ไป
อ่าคอลเลคชันใหม่เหรอ่ะอุ้ยผ้าอย่างดีตัวเท่าไหร่แสนเท่าไหร่แสนต้น
<laughs>
ทุกคนดูคอลเลคชันใหม่ของหลุยส์วิตตอง นี่
พี่ไปชอบไหมครับ
เรียกว่า ชอบชอบมากครับ สวยมากสวยมากเดี๋ยวไว้ขึ้นดอยผมจะใส่ไปนะ
ผมขอแรงบันดาลใจหน่อยครับแบบคำพูดครับพี่ไป
แรงบันดาลใจ ก็ พูดเป็นภาษากะเหรี่ยง
อ่ะได้ครับเอาทีละท่อนทีละท่อนนะครับ
ทีละท่อนนะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
ครับ
ก็
ก็ไม่ต้องมีครับ
ฮะ
ต้องพูดต่อครับ
เอาเหรอก็ไม่ได้เหรอแปลแปลทีละค
ครับ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่ทีละครับ
ำก็ลุย
อัลโลโจซาโล
เลย
เฮ้ยมันไม่ได้พี่ไป
ประโยคนะก็คือ
ครับ
ขอให้น้องตั้งใจทำในสิ่งที่รักนะครับผมขอให้เราประสบความสำเร็จนะแล้วก็ตั้งใจในสิ่งที่เรารักจริง
ครับนี่เลเล่ยังโจซาอองเลย่าอองเลครับ
ๆย่าอองเลย
ใช่
ผมได้เจอพี่ไป SPD ที่เป็นแรงบันดาลใจของผม ดีใจมากๆที่พี่ไปรับเสื้อของผมไป พี่ไปบอกให้ผมตั้งใจทำในสิ่งที่รัก เพราะความสำเร็จจะตามมาแน่นอน และท้ายคลิปนี้ยังมีไฮไลท์ผมกับพี่ไปอยู่ รอดูให้จบนะครับทุกคน
เราได้ถ่ายแล้วโคตรตื่นเต้นอ่ะผมจะโอ้ยผมพูดไม่ออกเลยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่จอดรถเลยนะทีเด็ดของมอกรุงเทพนะทุกคนเราต้องไปตรงท้ายมอเลยนะครับ นี่บรรยากาศ โอเคทุกคนเราถึงละแล้วเราต้องเดินไปอีกนะ เราก็ไม่รู้ว่าเดินไปทางไหน
A few moments later.
เจอแล้วทุกคน บิ๊กไบค์เต็มเลยครับทุกคน ไม่มีพวกซุปเปอร์คาร์มาหรอครับวันนี้
วันนี้มาเมื่อวานหมดแล้วครับ
วันนี้ไม่มีซุปเปอร์คาร์มาก็ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยวเราไปหาพี่เจมส์กับพี่บูมที่งาน emsphere ต่อเลยครับ Let's go
โอเคทุกคนตอนนี้ผมถึง emsphere แล้วนะโหผมไม่เคยมาเลยทุกคนเดี๋ยวเราเดินหาทางก่อนนะทุกคนคนต่างชาติอย่างเยอะอะทุกคน
ทิวเดินหางานอยู่พักหนึ่งนะครับทุกคนแต่ก็ยังไม่เจอรู้สึกว่าจะหลงนะครับ
งาน Intel Gamer อยู่ตรงไหนครับ
Intel Gamer เดี๋ยวเดินตรงไปสุดทางให้เลี้ยวซ้ายข้ามไปอีกตึกหนึ่งนะคะ จะอยู่ชั้นนี้เลย
ได้ครับ อันนี้เลยโอเคขอบคุณมากครับอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะทุกคน อ๋อเราเจอเราเจอพี่เจมส์แล้วทุกคน อยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นปะ
ทิวโชคดีจัดอะครับพอเข้ามางานปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็เริ่มให้ต่อแถวถ่ายกับพี่ๆแก๊งสกิททีวีแล้วไปชมกันเลยครับทุกคน
มีพี่พีพี่บูมพี่เจมส์พี่แบกเกตแล้วก็ตัวพี่บอยเสียดายนะพี่พัสสุไม่มานะครับ
ยิ้มแห้งโชว์ไปทีนึง
นี่คือคนที่ต่อแถวนะครับ อย่างยาวอ่ะเห็นปะโอเคทุกคนใกล้ถึงคิวเราแล้วนะเราไม่น่าเชื่อนะครับว่าพี่ๆเขาที่ cast เกมตั้งแต่เรายังเด็กๆอ่ะเราจะได้มาเจอกับตัววันนี้นะครับตื่นเต้นสุดๆอ่ะ คิวเราแล้วทุกคน พี่ๆครับสวัสดีครับผมอยากขอคำแรงบันดาลใจในการทำ YouTube แบบพี่ๆหน่อยได้ไหมครับ
ทำต่อไปน้อง
ขอกอดพวกพี่หน่อยได้ไหมครับ ครับครับครับพี่ๆด้วยแต่น้อยใจ ครับ
ทิวดีใจมากๆครับทุกคนที่ได้พบปะกับแก๊งพี่ๆสกิททีวีเสร็จหลังจากนั้นทิวก็ได้เดินทางกลับไปที่คอนโดของเพื่อนครับทุกคน
ตอนนี้เราก็ถึงห้องเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนเราก็นอนอยู่นะทุกคน เราก็ซื้อข้าวมากินนะครับ วันนี้ก็ไปงาน Open House แล้วก็ไปงานที่เอ็มสเปียร์รู้สึกเหนื่อยมากนะทุกคน ผมขออนุญาตกินข้าวอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่คุ้มมากเลยนะครับทุกคนได้เจอแรงบันดาลใจหลายๆท่านเลยนะครับแถมได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างเลยครับทุกคนวันนี้ก็ขอพักเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพรุ่งนี้เราเดินทางกลับหัวหินกันฝันดีครับทุกคน
เช้าที่สดใสกับมาม่าคู่ใจ ซื้อโค้กไปให้เพื่อนนะครับ แล้วก็น้ำแข็งแล้วก็น้ำเปล่าแดดโคตรร้อนเลย ของแม่งหนักด้วย ทุกคนครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงห้องแล้วนะเที่ยงๆหน่อยเดี๋ยวผมก็เดินทางกลับหัวหินละยังไม่อยากกลับเลยนะทุกคน มาถึงสถานีรถตู้แล้วนะทุกคนบรรยากาศ ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถตู้นะทุกคน
พอทิวได้ทำการซื้อตั๋วรถเสร็จโชคดีมากๆเลยนะครับทุกคนที่ไม่ต้องรอรถนานแถมบนรถตู้ก็มีน้องแมวสุดน่ารักด้วยเราไปออกเดินทางกลับหัวหินกันเลยครับทุกคน
ขึ้นมาบนรถแล้วนะ บนรถนี้มีน้องแมวด้วยนะทุกคนแมวแมวแมว แมวแมวแมว บ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าแมว โนหนึ่งอะครับโนหนึ่ง ผมก็อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษมากนะครับ ก็ได้เจอแรงบันดาลใจ ได้ไปดูมหาลัยที่อยากเข้าสาขาที่อยากเข้านะครับ ก็ได้ไปฟังแรงบันดาลใจเยอะแยะเลยนะครับ รู้สึกแบบดีต่อใจผมมากๆ อยากจะบอกว่าผมก็จะทำตามความฝันไปเรื่อยๆครับ จนความฝันผมจะประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบไปด้วยดีเลยนะครับ
ไฮไลท์ในคลิปต่อไปนี้ทิวเต้นเพลงทีละมีสุเคแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือพี่ไปเป็นคนถือกล้องแล้วถ่ายผมเต้นผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับไปดูกันเลย
สองสามไป เฮ้ย